ยิวสะท้านผู้นำฮามาสเยือนซาอุดีอาระเบีย ซีเรีย รับไมตรีตุรกี เนทันยาฮูเต้นวอนอเมริกาช่วยหวั่นโดนรุม โลกมุสลิมเคลื่อนไหวอย่างคึกคักในการหันหน้าเข้าหากันเพื่อแก้ไขปัญหาที่หมักหมมมากว่าศตวรรษ ด้วยบทบาทที่โดดเด่นของมกุฎราชกุมารเจ้าชายบินซาลมานหรือ เอ็ม บี เอส แห่งซาอุดิอาระเบียส่งสัญญาณว่าอเมริกาและอิสราเอลจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามอำเภอใจได้ง่ายๆเมื่อดุลอำนาจในภูมิภาคนี้เปลี่ยนแปลง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกหก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าแหล่งข่าวจากผู้เกี่ยวข้องเปิดเผยว่าคณะผู้แทนกลุ่มฮามาสโดยการนำของนายอิสมาอิล ฮานิเยและคาริดมัสอันได้เดินทางมาเยือนประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อพบปะหารือกับเจ้าหน้าที่กรุงริยาด อิสมาอิล ฮานิเย ผู้อำนวยการสำนักงานฝ่ายการเมืองขบวนการเคลื่อนไหวอิสลามฮามาสเป็นผู้นำคณะในครั้งนี้แหล่งข่าวยังเปิดเผยว่ามูซา อบูมันซุก เจ้าหน้าที่ฝ่ายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของกลุ่มฮามาสและคาลิส มัสอัน ผู้นำกลุ่มฮามาสนอกปาเลสไตน์เป็นสมาชิกที่ร่วมคณะครั้งนี้ พวกเขาเน้นย้ำให้เห็นว่าการเดินทางเยือนนี้สามารถที่จะเป็นการเริ่มต้นกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มฮามาสกับฝ่ายซาอุดิอาระเบียขณะเดียวกันมามูด อับบาส ผู้นำการปกครองตนเองของปาเลสไตน์ได้เข้าพบมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียณกรุงเจดดาในเวลาใกล้เคียงกันด้วย นายมามูด อับบาส ได้เข้าพบปะกับเจ้าชายโมฮัมเหม็ด บินซามาน มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียได้หารือกรณีสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของภูมิภาคและปาเลสไตน์ในขณะที่โลกมุสลิมขับเคลื่อนอย่างคึกคักด้วยฝีมือของมกุฎราชกุมารเจ้าชายบินซามานหรือ เอ็ม บี เอส ส่งรัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบียเยือนซีเรียพบประธานาธิบดีบาชาร์ อัลอาซาดเปิดเผยท่าทีเลือกข้างซีเรียอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เจ้าชายไฟซานบินฟันฮานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงบ่ายของวันอังคารที่ สิบแปด ที่ผ่านมาได้เข้าพบกับประธานาธิบดีบัสซาอัลอาซาดผู้นำซีเรียเป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของซาอุดิอาระเบียเยือนซีเรียหลังจากเกิดสงครามกลางเมืองในซีเรียเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ขณะที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานายไฟซานอันมิกดาดรัฐมนตรีต่างประเทศซีเรียได้เดินทางเยือนประเทศซาอุดิอาระเบียได้เข้าพบปะหารือกับเจ้าหน้าที่ของซาอุดิอาระเบียอีกเช่นกันด้วย งานนี้อเมริกาหนาวๆร้อนๆที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติทำเนียบขาวได้โทรศัพท์ถึงมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียถกประเด็นอิหร่านและการสิ้นสุดสงครามในเยเมนทั้งๆที่ เอ็ม บี เอส เดินหน้าไปไกลแล้วนายเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวได้หารือทางโทรศัพท์กับมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานแห่งซาอุดิอาระเบียเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยหารือประเด็นอิหร่านและการสิ้นสุดสงครามในเยเมน อเมริกาพยายามสร้างภาพว่าการเคลื่อนไหวของซาอุดิอาระเบียอยู่ภายใต้สายตาของอเมริกาซึ่งสวนทางความเป็นจริงอย่างมาก ท่าทีของซาอุดิอาระเบียต่ออิหร่านยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เร่งฟื้นความสัมพันธ์มากกว่าเดิม บินฟาร์ฮานพูดคุยกับอามีน อับดุลลอฮิยอน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอิหร่านว่าซาอุดิอาระเบียจะจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นแก่ผู้แสวงบุญชาวอิหร่าน และไม่ต้องใช้วีซ่าในการเดินทางเข้าไปแสวงบุญอีกแล้ว ในการสนทนาทางโทรศัพท์ ระหว่างอามีน อับดุลอาฮิยอนกับพันธมิตรชาวซาอุดิอาระเบียของเขา ในขณะที่แสดงความยินดีกับอีดุลฟิตรีนั้น รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านได้ประเมินการประชุมล่าสุดระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านและซาอุดิอาระเบีย รวมถึงการแลกเปลี่ยนคณะผู้แทนทางเทคนิคระหว่างอิหร่านและซาอุดิอาระเบีย และกล่าวเสริมว่าเพื่อนร่วมงานของฉันในกระทรวงการต่างประเทศ และคณะผู้แทนของริยาดและเจดดากำลังพยายามเปิดสถานทูตและสถานกงสุลใหญ่ของสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านในซาอุดิอาระเบียอีกครั้งก่อนวันฮัจญ์ในการสนทนาทางโทรศัพท์นี้ขณะที่แสดงความยินดีกันในโอกาสวันอีดรัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบียยังได้แสดงความหวังว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองประเทศจะพบกันเร็วๆนี้ในกรุงริยาดและเตหะราน รัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบียกล่าวว่าซาอุดิอาระเบียจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นสำหรับผู้แสวงบุญชาวอิหร่านและเปิดสถานทูตและสถานกงสุลใหญ่ในกรุงริยาดและเจดดาอีกครั้งโดยเร็ว ด้านอิสราเอลนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูยักไหล่ไม่แสดงความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างซาอุดิอาระเบียและอิหร่านที่เป็นศัตรูตัวฉกาจได้บอกกับสื่อสหรัฐเมื่อวันพุธว่าริยาดไม่มีภาพลวงตาเกี่ยวกับคนที่ไว้ใจได้เขากล่าวว่าการฟื้นฟูความสัมพันธ์ของซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านนั้นน้อยมากที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลและส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดความตึงเครียดในภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเยเมน แต่เมื่อถูกถามว่าทำไมริยาดจึงฟื้นฟูความสัมพันธ์กับซีเรียและเป็นเจ้าภาพต้อนรับผู้นำกลุ่มฮามาสและเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์ เนทันยาฮูก็ให้เหตุผลว่าการเคลื่อนไหวเหล่านั้นมีขึ้นเพื่อส่งข้อความถึงพวกเขาก่อนข้อตกลงสันติภาพกับอิสราเอลจะเกิดขึ้นตามว่าประมาณว่าซาอุดิอาระเบียจะเป็นตัวกลางช่วยอิสราเอลซะอย่างนั้น เขากล่าวว่าบางทีเพื่อบอกพวกเขาจะต้องเตรียมตัวซาอุดิอาระเบียอาจจะพยายามบอกให้พวกเขาหยุดทำสิ่งที่น่ากลัวที่พวกเขาปลุกระดม พูดปลอบใจตัวเองมากกว่าเพราะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากสหรัฐจากที่ทำหยิ่งว่าจะสู้เองไม่ว่าสหรัฐจะช่วยหรือไม่เนทันยาฮูระบุว่าอิหร่านเป็นตัวปัญหาของภูมิภาคประเทศต่างๆ เช่น เยเมน ซีเรีย และเลบานอน ซึ่งเป็นพันธมิตรกับอิหร่าน เป็นพันธมิตรกับความทุกข์ยาก เนทันยาฮูย้ำความเชื่อของเขาที่ว่าการที่อิหร่านและฮามาสมีสันติภาพกับซาอุดิอาระเบีย จะยุติความขัดแย้งกับอิสราเอลไปด้วยในที่สุด แม้ว่าเขาจะยอมรับว่ามันจะไม่แก้ปัญหาความขัดแย้งกับชาวปาเลสไตน์แต่อย่างใด เนทันยาฮูคงยังแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินว่าเจ้าชายอาหรับ เอ็ม บี เอส ประกาศยืนเคียงข้างปาเลสไตน์ไปเมื่อไม่นานมานี้